บักขี้หี ลูกอีสถุนสันดานต่ำ ลูกอีระยำอัปรี สถุนอย่างมึงนี่นะ ไม่รู้จักเซฟตัวเอง ไม่รู้จักป้องตัวเอง ไม่รู้จักรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีตัวเอง ไม่รู้จักให้ค่าตัวเอง พอเกิดปัญหามา มึง มึงก็จะสั่งให้สังคมโสโครก ลุกขึ้นมาปกป้องมึง มึงก็จะหาแพะรับบาป มารับกรรมให้กับมึง มึงก็ มึงก็จะเสวยสุข ลอยนวลอยู่เหนือกฎหมาย มึงคิดผิดแล้ว ลูกอีวิปริต มึง หรือบอกพิทักษ์ชาติเปรต โคตรพ่ออีแพลวอีกะหรี่เท่าไหร่ บักขี้แค้ว บักเจี้ยว แมงดาคุมซ่อง ที่พีกษัตริย์ หรือบักส้นตีนติ่ง บักปลาลบ ตัดต่อหีแตกกูเย็ดกันกับหมากับม้า สัตว์เดรัจฉานพวกมึงนี่นะมันวิปริต แล้วถ้ามึงป่วย มึงไม่ไปพบแพทย์ มึงไม่ไปรักษา แต่มึงมาเบียดเบียน เด็กและผู้หญิง บีบบังคับใช้อำนาจหนังหี ให้กูยอมเป็นทาสกามให้กับสัตว์เดรัจฉานพวกมึง มึงนึกว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มึงนึกว่ากูจะยอมสัตว์เดรัจฉานพวกมึง มึงคิดผิดแล้ว บักขี้หี มหาเศรษฐีทั่วโลกเขาหมั่นไส้เขาอยากจะเอาตีนเหยียบยอดหน้ามึงเต็มทนละ มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ เดี๋ยวมึงจะรู้ว่านรกมีจริงมันเป็นยังไง มึงไม่ต่างคนต่างอยู่เอง อีหลินและนาโอมิ ไม่ใช่สตรีที่มึงจะมาลบหลู่หยามเกียรติ ดูหมิ่นศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงได้ง่ายๆนะ บักขี้หี กูจะเสิร์ฟนรกให้มึงถึงที่ กูจะส้นตีนจิกหนังหัวมึงกระชากหนังหัวมึงขึ้นศาลโลก ไปรับเวรรับกรรม มึงได้แดกข้าวคุกโลกแน่ มึงได้นอนคุกโลกแน่ ลูกอีสถุน ลูกอีวิปริต โคตรเง่ามึงนะจะชิบหายชั่วโคตร มึงรู้หรือเปล่า มึงเล่นผิดคนแล้ว วันนี้ บักขี้หีห้องริมไม่เห่าใส่หน้าห้องกูนะคะ แต่แต่มันให้เมียมันเห่าหอนนะคะ เหมือนผีเปรตเลยอะ คือสรุปแล้วจะเอาทุกทางว่างั้นเถอะ อ๋อ ถ้าพรุ่งนี้มันมาเป็นผีเปรตร้องขอส่วนบุญอยู่หน้าลิฟต์นะ หน้าห้องขยะที่มันชอบไปคุ้ยเขี่ยกันน่ะ ก่อนออกไปหาแดกกันน่ะ ถ้าผัวมันเห่าใส่หน้าห้องกู กูก็จะเปิดประตูอัดหน้าไปว่าบอกขี้หี ถ้าเป็นเมียมันกูก็จะบอกว่าอีดอกทอง โอเคนะ รู้เรื่องนะ แล้วสังคมโสโครกที่มึงส่งมาไล่จิกกูเนี่ยนะ อาทิเช่น ซอยหลังคอนโดกู ซอยสาครอุทิศ อีลูกสะใภ้บอกส่งนมนี่นะ มันมันรายงานหีแตกให้กับพวกมึงนี่ ตั้งแต่ลูกมันเกิด จนลูกมันเดินได้ทุกวันนี้ มันก็ยังไม่เลิก กูจะกระชากหนังหัวมันเอง มันไม่หยุดก็เรื่องของมัน มึงอย่านึกว่ากูจะปล่อยนะ ซอยหลัง ซอยหลังคอนโด สาครอุทิศ มึงอย่านึกว่ากูจะปล่อย สัตว์เดรัจฉานพวกมึงนี่นะ มันไม่รู้จักยำเกรงกฎหมาย ไม่เป็นไร สถุนพวกมึงน่ะเหรอจะต้องเจอศาลโลกเท่านั้น ศาลโลกเท่านั้นถึงจะยุติความวิปริตความเหี้ยระยำอัปปีของมึงได้ มึงอย่านึกนะว่ากูจะปล่อยมึง ห้าทนายความเท่านั้น ถ้าปฏิเสธกูเรื่องนี้ทั่วโลกแน่ มึงจะได้แดกตีนมหาเศรษฐีสมใจแน่ บักขี้หี มึงอย่านึกนะว่ากูจะกลัวมึง เสียใจนะจ๊ะ ไงจ๊ะอีกะหรี่ ไฮโซ คุณโสไฮโซผู้หญิงบานฉ่ำ หาผัวไปร่วมงานปาร์ตี้ไม่ได้ โอ้ยจะต้องออกมารับผิดชอบ สังคม เพื่อนฝูง ต่อหน้าผู้ใหญ่ จะต้องออกมาขอโทษขอโพยว่า หาผัวใหม่ไม่ได้ หาควยใหม่ไม่ได้ มาเปิดตัวในงานปาร์ตี้ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา รู้สึกเสียใจหนักมาก โอ้ และสรุป ความสัมพันธ์สวาทกับเด็กพี่กูล่ะ มันไปถึงไหนแล้วจ๊ะ หรือว่าผู้ชาย secret ผู้หญิงชอบประจาน สันดานต่ำตัวเอง เนี่ยนะ เด็ดพี่เขาไปยุ่งกับกะหรี่ชั้นต่ำ กับคุณโสไฮโซ มันก็จะมี Extra Charge After มันก็จะมีเรื่องรบกวนจิตใจปัญหานู่นนี่นั่นนี่ตามมาทีหลัง After ที่มีสัมพันธ์สวาทกับอีกะหรี่โสโครก คุณโสไฮโซ ผู้หญิงบานฉ่ำจนแฉะเนี่ยนะ จากเรื่องเล็กๆ มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถึงขั้นขึ้นศาลโลกเลยนะจ๊ะ เด็ดพี่ Please take care of yourself. See you. Love you. Bye. Please take care.